ห้ามใจอ่ะมันยาก แต่ป้องกันน่ะนั้นง่ายนะคะ ลูกผู้หญิงอย่างเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยจากอะไร ก็ต้องปลอดภัยจากการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ และปัญหาที่จะตามมาอีกมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แตงโมมีเรื่องดีๆ จะมาบอกสำหรับผู้หญิงอย่างเราที่ต้องรู้นะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช เขามีแจกยาเม็ดคุมกำเนิดฟรีค่ะ สามารถรับกันได้ฟรีแล้วนะคะ ให้กับผู้หญิงไทยทุกสิทธิการรักษา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทอง สิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการ ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 59 ปี โดยจะได้รับครั้งละ 1-3 แผง ปีละไม่เกิน 13 แผง สามารถรับกันได้แล้วตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ การให้บริการยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรับประทาน เป็นสิทธิประโยชน์ด้านส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค สามารถรับยาคุมกำเนิดได้แล้วที่หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งจะประกอบไปด้วย คลินิกการพยาบาล ร้านขายยา โรงพยาบาลเอกชน คลินิกเวชกรรม และหน่วยบริการปฐมภูมิที่เข้าร่วมโครงการค่ะ สำหรับท่านที่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือระบบ iOS สามารถรับยาเม็ดคุมกำเนิดได้ฟรีผ่านแอปเป๋าตังนะคะ โดยเข้าไปที่กระเป๋าสุขภาพค่ะ เลือกกดเมนูสุขภาพ จากนั้นเลือกบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค กดที่ยาเม็ดคุมกำเนิดค่ะ เลือกหน่วยบริการที่อยู่ใกล้บ้านหรือที่เราสะดวกนะคะ จากนั้นกดจองสิทธิ์ และทุกท่านก็สามารถไปรับยาเม็ดคุมกำเนิดในวันที่จองสิทธิ์ได้เลย ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ บริการนี้จะช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ วัยรุ่นอย่างเรารู้ไว้ไม่พลาดค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์รับบริการยาคุมกำเนิดชนิดรับประทานกันได้แล้วนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน สปสช. 1330 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ